ที่บ้านของหลายๆคนนะครับก็คงจะมีปั๊มน้ำนะครับใช้กันอยู่ในครัวเรือนเป็นปกติอยู่แล้วนะครับแต่รู้ไหมครับว่าเวลาปั๊มน้ำไม่ทำงานเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรบ้าง และนี่ก็เป็นหน้าตาของปั๊มน้ำนะครับเขาจะมีตัว body ของเขานะครับเป็นพลาสติกแบบนี้นะครับให้เราเอาไขควงไขแล้วก็เปิดมันออกมา เปิดออกมาก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับนี่เป็นมอเตอร์นะครับที่ใช้สำหรับในการปั๊มน้ำของเรานั่นเองทีนี้เมื่อวานนะครับปั๊มน้ำที่บ้านผมเนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นครับ เนื่องจากเมื่อวานนะครับที่บ้านเนี่ยไฟตกนะครับเพราะฉะนั้นปั๊มน้ำเนี่ยมันก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่นะครับไฟตกก็คือปริมาณกระแสไฟฟ้านะครับมาต่ำกว่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ที่ควรจะเป็นนั่นเองแล้วปั๊มน้ำนะครับก็เกิดทำงานตลอดเวลานะครับไฟมันไม่เพียงพอ ก็เลยทำให้มอเตอร์เนี่ยนะครับทำงานหนักมากๆแล้วก็เกิดความร้อนขึ้น หลังจากที่ไฟมาเป็นปกตินะครับมอเตอร์ก็ยังไม่สามารถทำงานได้ผมเลยมาเช็คดูที่ปั๊มน้ำนะครับปรากฏว่า เจ้าตัวมอเตอร์นะครับที่ผมให้ดูไปเนี่ยนะฮะตรงนี้นะครับมอเตอร์ตรงนี้เนี่ยมันร้อนมากๆเลยวิธีแก้ก็แสนง่ายดายครับ คือถ้าเพื่อนๆนะครับลองดูที่มอเตอร์ของตัวเองแล้วนะครับมันเกิดความร้อนมากๆวิธีที่จะทำให้มันกลับมาใช้งานได้ดังเดิมนะครับ เราต้องทำให้มอเตอร์มันเย็นลงก่อนนะครับด้วยวิธีอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าอย่าจะไปทำให้เขาเปียกน้ำนะครับอาจจะใช้พัดลมเป่าก็ได้นะครับหรือว่าทิ้งไว้สักพักหนึ่งหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงเนี่ยทำให้มอเตอร์เขาเย็นลงนะครับเขาก็จะสามารถกลับมาใช้งานได้จริงๆแล้วพวกมอเตอร์พวกนี้นะครับพัดลมเองหรือว่าปั๊มน้ำเองเนี่ยเขาใช้มอเตอร์เป็นหลักในการทำงานนะครับมอเตอร์เนี่ยมันจะมีถ้าอุณหภูมิมันสูงขึ้นนะครับเขาจะตัดการทำงานนะครับตัว capacitor ต่างๆตัวอุปกรณ์ ไอ ซี ต่างๆนะครับเขาจะหยุดการทำงานเพื่อป้องกันไม่ให้ระบบเพื่อป้องกันไม่ให้มอเตอร์ของเขาไหม้นั่นเองนะครับเขาเลยยุติการทำงานไม่สามารถทำงานได้ในกรณีที่ตัวเขามีความร้อนสูงเกินไปนะครับ มันเป็นระบบป้องกันของตัวเขาเองนะครับเพื่อไม่ให้ตัวเขาเนี่ยไฟไหม้ เป็นไปได้นะครับถ้าเกิดในกรณีที่ไฟตกนะครับอะไรที่เป็นมอเตอร์ปั๊มน้ำพัดลมหรือว่าตู้เย็นนะครับควรถอดปลั๊กหรือว่าดึงเบรกเกอร์ลงนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้เขาเนี่ยเกิดพังได้ นี่ก็เป็นวิธีการดูแลปั๊มน้ำง่ายๆนะครับในกรณีที่ไฟตกหรือถ้าเขาไม่สามารถทำงานได้ลองมาดูก่อนนะครับว่าปัญหาเกิดจากอะไรถ้ามอเตอร์ร้อนก็เป่าให้เย็นพักให้เย็นแล้วก็จะกลับมาใช้งานได้ดังเดิมครับ